สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปล่องเรือดินเนอร์ทานอาหารเย็นที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งเรือที่เราจะไปทานดินเนอร์วันนี้ก็คือจะเป็น Meridian Cruise นะครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนเลยนะ อ่าฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะต้องไปเตรียมตัวเพื่อลงทะเบียนตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่มนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาที่ให้ลูกค้าได้เข้ามาลงทะเบียนนะครับ อันนี้เขาก็จะมีให้บริการตรงบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้แหละครับที่มีหลายแบรนด์นะครับ ที่ให้ลงทะเบียนแล้วก็เป็นจุดเรือด่วนเจ้าพระยาด้วยนะครับ เป็นเจ้าพระยาเอ็กซ์เพรสนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็น Meridian Cruise อ่าเราจะมาล่องเรือของ Meridian Cruise กันว่าดินเนอร์เป็นยังไงบ้าง และนี่ก็เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นบัตรเพื่อที่จะขึ้นเรือนะครับอ่าฮะเนี่ยนะครับ หากใครที่ต้องการมานะครับ ก็สามารถที่จะจองล่วงหน้าและก็มารับบัตรได้เลยนะครับ ที่ท่าเรือที่หนึ่งนะครับ สามารถมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ ตามเวลานะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มาตามเวลาเรือจะไม่รอเราเลยนะครับอ่าฮะเราจะต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับครับ และก็ก่อนอื่นที่เราจะไปดินเนอร์เราก็มาสแตมป์บัตรก่อนนะครับ บริเวณ Information ตรงด้านหน้าของอ่าห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม มันก็จะเป็นตรง Information เนี่ยครับ ที่เราสามารถที่จะมาสแตมป์บัตรจอดรถได้ สี่ ชั่วโมงนะครับ กับพนักงานได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สแตมป์บัตรจอดรถครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ได้กี่ชั่วโมงอะครับ
ได้เป็นสี่ชั่วโมงนะคะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอเป็นบัตรจอดรถนะคะ
อ่าบัตรจอดรถได้ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
โอเคเรียบร้อยไม่มีสแตมป์อะไรเนาะ
ไม่ไม่ต้องสแตมป์นะคะ
ก็ก็คือแค่นี้ก็คือ
ค่ะมาเข้าระบบไปแล้วค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณนะครับเนี่ยแหละครับคือบรรยากาศด้านนอกที่ค่ำและมันก็จะมีน้ำพุที่สวยงามขนาดนี้เลยนะครับ ที่หน้าไอคอนสยามก็จะมีการจัดแล้วก็เปิดเพลงนะครับ ให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับน้ำพุนะครับ สวยงามมากเลย นะฮะในระหว่างที่รอขึ้นเรือนะครับ เราก็มาเดินชมบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของไอคอนสยามนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยครับ พอค่ำแล้วก็จะมีคนเยอะมากๆเลยครับที่มาเดินแล้วก็นั่งชมบรรยากาศนะครับของบริเวณด้านหน้าไอคอนสยามสุดยอดมากๆเลย ต่างชาติก็จะมาเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็เอ่อ บรรยากาศค่อนข้างที่จะครึกครื้นนะครับคึกคักมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลย โอเคเอาละครับ เราก็มาเตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้นเรือที่ท่าเรือที่สองนะครับ หลังจากที่เราชมบรรยากาศโดยรอบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเตรียมตัวที่จะล่องเรือนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะอ่าคนหนาแน่นมากนะครับ คนรอที่จะขึ้นเรือค่อนข้างที่จะเยอะ